สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับEP นี้นะครับเป็น EP ที่ 395 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระ2องค์นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินและก็พระสมเด็จนะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ เอามาแบ่งปัน ในราคาที่พี่ๆสามารถจับต้องได้นะครับ สามารถเข้าถึงกันได้ทุกๆคนนะครับพี่ๆนะ วันนี้นะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ พระเครื่องที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาโดยตรงเลยพี่นะ สายด่วนเลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ๆนะ องค์นี้ต้องบอกว่าเนื้อหานะครับพี่ เนื้อเขาจริงองค์จริงนะครับ จะเป็นเนื้อออกนวลๆครีมๆนะครับพี่ๆนะ เนี่ยเนื้อจริงๆจะประมาณแบบ นี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับพี่นะ ประมาณตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยพี่นะ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อหาเป็นก้อนๆเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ก็เส้นซุ้มใหญ่นะครับนะ สมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เขาจะเป็นเส้นซุ้มตกขอบพี่เห็นไหม นะครับนี่ดูพิมพ์ทรงนะครับ ดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหานะครับนี่มวลสาร เดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ปรับไฟแป๊บหนึ่งเห็นไหม เม็ดมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับ เม็ดผงเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ ใบหน้านะครับกลมเป็นผลมะตูมพี่เห็นไหม เกศสะบัดเอียงๆมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะเห็นไหมสะบัดมาหน่อยนึงนะครับ ซอกรักแร้ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้จะสูงนะครับเห็นไหม วงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาหักศอกโยฝั่งนี้แล้วก็โค้งขึ้นนะพี่นะ เห็นไหมองค์สวยๆคมๆเนี่ยเขาจะมีเส้นเห็นไหม เส้นใต้ฐานเห็นไหมครับพี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีเส้นใต้ฐาน เห็นไหมฐานชั้นนี้ก็ คมชัดลึกฐานคมขวานนะเขาเรียกหรือฐานสิงห์นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเป็นสันแท่งคมเลยนะพี่นะองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่ผ่านการใช้นะพี่นะแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับองค์นี้นะองค์นี้เอาไป 6,500 บาทแล้วกันพี่วันนี้อยากแบ่งนะครับอยากแบ่งนะครับวันนี้เอาไป 6,500 บาทนะพี่นะดูด้านข้างนี่ครับเห็นไหม นี่ด้านข้างนี่ยังมีคล้ายๆรอยตอกตัดนะพี่นะเห็นไหมเฉือนๆเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม คล้ายๆมีรอยเฉือนรอยตอกตัดนะพี่นะด้านข้างเห็นไหม นี่เห็นไหมด้านข้างเห็นไหมโอ้โหนี่ ด้านข้างนะครับนี่เห็นไหม แล้วพลิกดูด้านหลังนะพี่นะ โอ้โหด้านหลังนี่ไม่ต้องทักไม่ต้องถามนะครับว่า เป็นสายไหนนะพี่นะวัดไหนนะพี่นะดูเลยนะครับเห็นไหม นี่รอยปริๆรอยย่นๆนะเห็นไหมรอยย่นๆรอยปริๆเห็นไหมครับนี่ รอยปริๆรอยย่นๆนะครับนี่ดูนะครับนี่ องค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะพี่นะ 6,500 บาทนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับนี่เห็นไหมครับดูเนื้อหา โอ้โหเม็ดมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ เม็ดผงเป็นก้อนๆแล้วดูนี่ครับดูลานะครับนี่ลา ลาความเก่านะพี่นะลาความเก่าเขาจะขึ้น พระที่ทิ้งไว้นานๆหรือว่าเอาไว้บนหิ้งบนอะไรนะพี่นะฝุ่นเขาเกาะแล้วเขาก็จะขึ้นลาอย่างเงี้ยลาดำๆอย่างเงี้ยพี่เห็นไหม มีฝุ่นมีลาดำๆขึ้นตามองค์พระนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับ แล้วส่องดูเนื้อด้วยครับพี่ส่องดูเนื้อนะ เดี๋ยวดูเนื้อนะครับดูเนื้อหานะครับนี่เห็นไหม ดูแห้งๆแต่พอมาใกล้ๆกล้องแล้วหนึกนุ่มเลยนะพี่นะเห็นไหม ดูรอยยุบรอยย่นนะครับ ชื่นชอบทักมาเลยพี่ชื่นชอบทักมาเลยนะครับ ชื่นชอบทักมาพูดคุยกันเลยนะครับ จะโทรมาก่อนก็ได้นะครับโทรมาก่อนก็ได้นะครับ ตกลงราคากันเสร็จแล้วค่อยแอดไลน์พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆนะ หรือจะแอดไลน์มาทักมาเลยก็ได้นะพี่ได้หมดนะครับทุกช่องทางนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN เป็นภาษาอังกฤษนะครับ TTN 987 นะครับนี่ TTN 987 นะดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมพี่ๆดูความย่นๆนะครับดูย่นๆนะครับ อันนี้จะใช่เศษไม้หรือเปล่านะครับพี่นะเนี่ยเห็นไหม หรือจะเป็นเศษก้านธูปนะครับประมาณนี้นะ ไหมครับมีช้ำๆมีเนื้อหนุบๆนุ่มๆเลยนะ เห็นไหม องค์นี้เอาไป 6,500 บาทพี่ 6,500 บาทนะครับองค์นี้ 6,500 บาท พี่ได้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะพี่นะองค์ที่1องค์ที่2องค์ที่2มาแล้ว วันนี้ก็ต้องเอาใจแบบ เดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่งพี่ปรับไฟแป๊บหนึ่งเอาใจ พี่ๆเอาใจลูกค้าที่ชอบชื่นชอบในหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ไม่ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้นะครับสภาพผ่านการใช้แต่ยังคงความสวยงามนะครับยังคงความสวยงามนะครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อหาเลยครับนี่ ขนาดพระผ่านการใช้นะครับนี่ร่องตายังลึกเลยเห็นไหม มีเม็ดขี้ตานะครับจมูกปากเห็นไหม แล้วเนื้อนะครับพี่ๆดูสังเกตดูเนื้อเห็นไหม เนื้อเขาจะเป็นทรายๆนะพี่นะเนื้อเขาจะเป็นทรายๆเห็นไหมครับ เป็นทรายๆเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นรูนะครับพี่ๆเห็นไหม เนื่องจากว่าการหล่อนะครับการหล่อเขาใช้ดินนะครับ ใช้ดินขี้วัวขี้ควายแล้วก็ดินนะครับ เม็ดพวกเม็ดกวาดเม็ดทรายเขาก็หลุดล่อนออกไปนะพี่นะ แม้ก็ทำให้เกิดรูๆนะครับ เนื้อออกเป็นทรายๆเห็นไหมเป็นหลุมๆทรายๆแบบนี้เห็นไหม องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายสี่ชายนับยังไงพี่นับฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับนับ1 2 3 4จำลักษณะเส้นริ้วจีวรดีๆนะครับสี่ชายเห็นไหม สี่ชาย5ชาย3ชายเนี่ย ริ้วจีวรจะไม่เหมือนกันนะพี่นะฝั่งนี้ไม่ได้นับพี่ ฝั่งนี้ไม่ได้นับนะครับ เห็นไหมครับมาเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับผิวพรรณนะครับเหลืองอมเขียวนะครับร่องตาปากจมูกนะครับนี่ติดชัดเจนอยู่เลยนะครับใบหูนะครับสองข้าง ติดชัดเจนนะครับอันนี้นี่คือเขาเรียก เป็นฉลากนะครับเนี่ยฉลากถ้าเป็นแบบนี้พี่ ถ้าเป็นเนื้อแบบผิวมะละมะละแบบนี้ดีเลยนะครับดีเลยถ้าเป็นฉลากแบบนี้ ถ้าเป็นก้อนๆกลมๆเฉยๆนี่อันนี้ ไม่น่าเช่านะครับแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเป็นเนื้อเกินขึ้นมาแล้วมีหลุมมีหลุมอย่างเนี้ย เป็นขรุขระเหมือนผิวมะละอย่างเงี้ย ได้พี่แบบนี้ ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับริ้วจีวรเห็นไหมครับดูตามซอกพี่ ดูตามซอกดูความเก่าเห็นไหมดูสนิมต่างๆเห็นไหมสาแดงเห็นไหม สนิมสาแดงอมน้ำตาลนะครับอมดำนะครับนี่ คราบเขียวๆนี่คือคราบขี้เหงื่อนะครับเนี่ย ที่เข้าไป โดนความชื้นโดนอะไรเขาแขวนใช้นะครับ เห็นไหมครับดูผิวพรรณเห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่ ดูคราบสนิมเขียวดูคราบสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ องค์นี้นะครับเอาไป 6,500 บาทนะครับพี่ 6,500 บาท บางท่านนะครับอาจจะมีการมาคอมเมนต์นะครับดูแล้วเฮ้ยพระทำไมเขาขายกันหลักแสนหลักล้านทำไมมาขายหลักพัน ถ้าคิดว่าตัวเองขายได้หลักแสนหลักล้านก็เอาไปขายนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับเรามี power เรามี ความสามารถเท่านี้นะครับก็เอามาแบ่งปันเท่านี้นะครับ เราต้องมองด้วยครับว่ามองด้วยว่า คนที่จะมาซื้อเรามาแบ่งปันกับเราเนี่ยมาบูชากับเราเนี่ยเขามีกำลังทรัพย์ไหมครับถ้าเราจะมาเปิดหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ย เราเปิดได้ครับแล้วใครล่ะจะมาซื้อนะครับแล้วใครล่ะจะมาบูชากับเราใช่ไหมครับ ดูด้านหลังนะครับเนี่ยดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมเป็นทรายๆเห็นไหม ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระผ่านการใช้มานะครับพี่นะเห็นไหมเนื้อเป็นทรายๆนะครับด้านข้างนะครับนี่ก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะพี่นะ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ด้านข้างก็มีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับเนี่ยดูสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำพี่เห็นไหม คราบเขียวๆเนี่ย คือพระผ่านการใช้มาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วต้องบอกว่านี่ตำหนิตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ มากน้อยต้องมีนะพี่นะตุ่มหลุมตรงนี้นะมากน้อยต้องมีนะครับมากน้อยต้องมีนะ หรือบางองค์บางท่านองค์ที่เขาใช้สึกไปก็ไม่มีนะพี่นะ ต้องมองโดยรวมด้วยพี่มองโดยรวมด้วยนะ ถ้าตรงนี้ไม่มีแต่พิมพ์ทรงเขาถูกนะครับอาจจะไม่ติดนะครับอาจจะไม่ติดหรืออะไรก็ต้องมององค์ประกอบโดยรวมด้วยพี่นะ แล้วพลิกดูใต้ฐานพี่พลิกดูใต้ฐานเห็นไหม ก้นใต้ฐานก็จะเป็นก้นมะละนะครับก้นมะละ เห็นไหมมีรอยหลุมๆเป็นเม็ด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 เดือดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกก้นมะละนะพี่นะ องค์นี้เอาไป 6,500 บาทนะพี่ 6,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ มา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับชื่นชอบองค์ไหน รักองค์ไหนอยากได้องค์ไหนโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ